อุ้ยแรงมากทำไมรู้อย่างเงี้ย
ฟีก
เรามีประสบการณ์เดียวกัน
ยมหน้า
ปีหน้า
พี่ปวดหัวมากลงข่าวไปตอนที่ลงนะคุณยอยักษ์
เราเห็นเลยว่าเรา
ไม่ลง
ใช่ใช่
แต่พอลงเสร็จปุ๊บไม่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 ใช่พอลงเสร็จปุ๊บแกสอนพี่ถามว่าอ้าวพี่ส่งมาแล้วคือเข้าใจว่าลงได้หมดพี่อยากพี่อยากพี่ตอนหลังพี่
ชอบมาแก้ชอบมาขอลง
นะไม่พอลงไปแล้วมันกระแสมันเป็นแต่ก็ลงตามอยู่
ใช่
แล้วเนี่ยที่เอามาจากนี้นะ
ไม่เคยพี่บุ๊คกวนอ่ะ
นะ
โอ้โหพูดแต่ปากตัวเองเลย
เอ็นดูอะไรมาชอบแบบได้ไหมเปลี่ยนลงได้ไหมคือชอบเหมือนแบบมัดมือชกอะเวลา
อันนั้นไม่เท่าไหร่อ่ะเป็นอะไรต้องส่งห้าข้อความ ตึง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 
ไม่แล้วแต่ว่าพี่เขาไม่ค่อยสบายพี่เข้าใจ
เขาไม่สบายแต่เราอะเราก็ป่วยนะ
เราเราไม่ต้อง
เราก็ไบโพล่านะ
คนสวยว่าไม่หัดงานของเรานะเจอกันนะคะจุ๊บจุ๊บ
ใช่สิเขาเขาเขาไม่คุยกับอีหวานแล้วไงคุยกับมึงแล้วไง
ก็บอกแล้วว่าให้ไปเคลียร์ใจกับเจ๊หวานซะไม่ต้องนั่นค่อยเวลามีงาน
คุณนะคะน้องอยู่ตรง backdrop น้องอยู่ตรง backdrop กำลังเดินมา รอสักครู่นะคะ น้องอยู่ตรง backdrop กำลังเดินมา
เออ
ได้เป็นเป็นการลงไป
ดูแบบว่านักเรียนญี่ปุ่น
เนี่ยดอกเลยนะมึงดอกพี่แบมมึงดอกแล้วนะ
ไปเลย
เอามาแล้ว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 
แต่งานพี่มีแค่มอสแบงค์อันนี้จะทำอะไรอันนี้จะไปทำอะไรมีแค่มอสแบงค์
สวัสดีค่ะ โอเคไป
สวัสดีไป
สวัสดีค่ะ
ไปเดินหน้านิดเดียวเดียวโอเคพอ
ชุดไหนอะไร
เออเออไม่เห็นด้วยนะประเด็นไม้บัง ไป
โอ้ไม่ไปบางจริง
วันนี้มาร่วมงาน จี คิว
ใช่ค่ะใช่ มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหมอนะคะ คุณหมอโจ้ The Dentist นะคะ แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะ ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เชิญมาค่ะ
อ่าฮะวันนี้ก็คือมีด้วยความแบบหนุ่มๆที่แบบเพียบพร้อม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตามคาดเลยก็เป็นเป็นอะไรที่เราติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ปีหน้าของเรานะคะ Broken of Love ก็จะได้ launch ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต้นปีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องรอ
ก็ประมาณต้นปีค่ะช่วงเดือนน่าจะเดือน สาม เดือน สี่ ให้ได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ใน process การตัดต่อ
เตรียมงานค่ะเตรียมงาน
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลย
อ๋อ
ใช่อ่ะ
บริษัทเราเองเลยก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารด้วย
เป็นผู้บริหารเองมันต้องเตรียมตัวยัง
ใช่อ่ะ
เออ
ไงบ้างเพราะมันจะต้องแบบจัดแจงทุกอย่าง
โห มันเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> แบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่า พอ พอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วยเราต้องทำเองทุก process ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุก process ที่เรา
เออ
ที่เราจัดเตรียมมันก็เลย ต้องหนักนิดนึงค่ะแต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่
แล้วมันกดดันไหมคะเอาจริง
อืม
จริงๆฝ้ายไม่ได้กดดันนะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายมีทีมงานคุณภาพแล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จฝ้ายเลยรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดันฝ้ายแค่ทำตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงานแต่ละ section ต่างกันแต่ว่าบุคคลรอบข้างฝ้ายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน
แล้วกว่าจะฟอร์มทีมแบบหาทีมงานคุณภาพมาได้นี่ยากไหมฝ้าย
ยากไหมหรอ ยากเหมือนกันนะคะยากเหมือนกันค่ะก็กว่าจะรวมทีมก็ ก็เฟ้นหาอยู่อยู่นานแต่ว่าก็อย่างที่ฝ้ายบอกว่า
ไม่เกี่ยว
โอเคไม่เกี่ยวกับเรา
Yes, thank you.
ไม่เกี่ยวกับเรา
Thank you so much. Thank you. Hello.
Stop it อ่ะต่อจากฝ้ายเป็นไง
แต่
ค่ะก็พูดถึงไหนแล้วนะคะ
<laughs> ยากยากทีมงานกว่าจะหามา
อ่า ก็เป็น แต่ด้วยความที่ ทีม production ทีมผู้กำกับทีมบท เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วแล้วฝ้ายก็เลย ได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทำให้ช่วยฝ้ายตรงนี้ได้ฝ้ายก็
อืม อืม
ดีใจมากค่ะดีใจอุ่นใจเลยที่มีทีมนี้ค่ะ
ใน ในสังกัดตอนนี้คือบริษัทเรานี่มีนอกจากตัวเราเองแล้วมีมีเด็กๆ
มีใครบ้างละ
มันเฟ้นหามาได้แล้วใช่ปะ
ในสังกัดหรือยัง
เดี๋ยวจะบอกทีหลังเดี๋ยวจะแถลงข่าวทีเดียวนะคะใช่เดี๋ยวจะเปิดตัว
อ๋อแสดงจะไม่เปิดตัวเหรอ
แสดงแสดงว่าเราจะเปิดตัวคู่เราในวันไหนยังไงเลย
ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เราเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอรู้ว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นเคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่ที่เรากำลังแบบ ชั่งใจเพราะตอนนี้มี candidate แบบหลายคนมาก
คือเคาะมาแล้วแต่ว่ามีมีเคาะเข้ารอบมาแล้ว
อ่าแต่ทุกคนก็คือเลือกเอง
ๆยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนะเอาจริงๆแต่ว่าแค่ แค่รู้สึกว่า มันตัดสินใจยากมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้น ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอไม่นาน
เอาเกณฑ์
ไม่งั้นพี่
เกินรอ
อะไรมา
ถามแล้วกันองค์ประกอบของคู่ฝ้ายที่จะมาคู่เรา
เออ
เออ
มันจะต้องมีแบบไหนที่รู้สึกว่าเคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจ
เออเกณฑ์ละเกณฑ์เกณฑ์
element มันต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วคนที่ ที่ฝ้ายรู้สึกว่า จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบ เอาจริงๆต้องรักในงานในงานแสดงเหมือนกันแล้วก็
อืม
มี character ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
นะทนุถนอมหรอ
แสดงว่ามันต้องมีคนโดนใจหรือเปล่ามันถึงไม่อาการ
ยังไม่ได้ประกาศเลยเป็นใครเขินแล้ว
หรือว่า หรือว่าหรือว่าฝ้ายมีในใจแล้วเลย
ไม่
สามารถพูดปุ๊บหน้าเขาลอยมา
ไม่มี
หนูยิ้มไปพูดไปอะ
ร้อนไปหมดแล้ว
เป็นเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า
หน้าใหม่หรือหน้าเก่า
พี่รู้จักไหม
ทุกคนน่าจะ
เออ
อุ๊ย
ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
เออ
แต่ก็เคย
พี่เคยเห็นไหม
ผ่านงานมาในวงการมาแล้ว
ไม่เห็นหน้าแล้วอ่อไหมเห็นหน้าแล้วอ่อไหม
เราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะ
ไม่อย่างนั้นฝ้ายช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มันถึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยพอมองปุ๊บแล้วมัน sense เรา
ด้วยความที่ตอนนี้มันมี candidate หลายคน เราไม่สามารถเจาะจงได้ ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝ้ายจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ปิดไม่กักอะไรเลยแต่ตอนนี้แบบ
แต่คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยมันใหม่หรือเก่า
อะไรนะคะ
คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยใหม่หรือเก่า
เขินเพราะว่าฝ้ายจะตอบไม่ถูกแล้วฝ้ายจะหลุดตอนเนี้ย
ปีหน้าเหรอ ปีหน้ารู้ต้น
ปีปีหน้าปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะ อะไรนะคะ
แสดงว่าฝ้ายก็อยู่โพเดิมใช่ไหม
ก็อยู่โพเดิมหรือเปล่านะ
จะหวานเหรอ
โพเดิม
จะลองไหมล่ะ
โพเดิมโพเดิม
ยังไงนะ
เอาจริงๆเวลาพี่ๆถามหนูนะ หนูรู้สึกว่า หนูประมาทได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละคำถามมาจึ้งมากแล้วหนูไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
ปกติ
อันนี้อันนี้อันนี้มันถึงกระบวนการไหนแล้วที่จะเคาะว่าเขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการสรรหา
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเดินหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ เดี๋ยวได้ทราบ เดี๋ยวได้ทราบ
อ่าแสดงว่าเรามีเรื่องเตรียมไว้แล้ว
มีมีแล้วค่ะ มีแล้วค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลย
เฮ้ยตาย
ฝ้ายฝ้ายฝ้ายต้องเขาเรียกไงพอเรามีคู่ใหม่แล้วว่า เราต้องทำใจหรือเตรียม
ขอจับมือหน่อย
เออ
อุ้ย
เออมือเย็นเหรอ
เหงื่อออก
ไม่ แต่ในมือคือยัดแบงค์นะห้ามถาม
ห้ามถามแล้วนี่
เหรอ
ไม่ได้ยัดกูกูถามได้ฝ้ายคะพอเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับกระแสที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
feedback
เอาจริง ๆ แล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะทำทุกอย่างให้แบบให้ให้ balance ที่สุดสำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไร แต่ที่แน่ ๆ คือฝ้ายตั้งใจกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยอ่ะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็ที่เท่าที่เห็น feedback มาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะ support คู่ใหม่ด้วยนะคะก็ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ
อืมอืมมันกลัวกระแสตีกลับไหมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฝ้ายบอกว่าเรา move on แล้วอะ อยากอธิบายยังไงให้เขาฟังยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฝ้ายว่าให้ฝ้ายมีคู่ใหม่สักที
เอาเหรออวยพรเราอีก
แบบมันมันนานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพลแต่ละโพลออก
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
มาทุกคนมีคู่หมดเลย
อ่าอ่าอ่า
มีฝ้ายอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาแบบเริ่มสงสารแล้วจาก
หรือซันนี่ก็จะเปลี่ยนโพลมาเหรอ
จากการ move on กลายเป็นแบบ เริ่มสงสารไปแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบมีสักทีเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่
ได้ได้
ค่ะ
า
จับเข่าคุยกับซันนี่ไหม
หรือว่าซันนี่เปลี่ยนโพล
ไม่ซันซันนี่ซันนี่ก็สงสารมามีแล้วซันนี่ก็
อ่
เออ
สงสารมามีแล้วค่ะ
า อ่าแสดงว่าการที่เราออกมาแถลงข่าวครั้งที่แล้วคือเรา move on ตามที่เราเคยพูดไปแล้ว
จริงๆแล้วก็เราก็ ต่างคนต่างทำงานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้า ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่าค่ะก็
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของของแต่ละคนที่ที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปค่ะรวมถึงตัวเราเองด้วย
อืมอืม อืมอืม เออวันนั้นฝ้ายได้ดูที่เขาสัมภาษณ์ไหมคะที่เขามา แค่แถลงข่าวที่ไข่ที่ฝ้ายเรื่อง นักจิตเขาบอกว่าที่ไหนๆเขาก็ทำกันตรงนี้ฝ้ายมุมมองเนี่ยเพราะหลายคนติดตรงนี้
โต้กลับอ่ะ
หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วได้ไหม
อ่า
หนูแค่รู้สึกว่าเออมันมันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วฝ้ายก็อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับ
อ่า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 
สิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเอง
อืม
รักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละค่ะ
อืมแสดงแส
ต่อกันไม่ไม่ได้มีไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้อง
อ่า
เป็นแบบไหนแค่ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็
อ่า
มันจะปีปีใหม่แล้วอ่ะ
อ่า
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกัน
อ่า แสดงว่าฝ้ายก็หวังดีแล้วก็ให้กำให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตคู่ของเรา
ใช่ค่ะก็ ก็เคยหวังดียังไงก็ก็ยังคงหวังดีแบบนั้น
อืมอืมอืม
ก็ยังคงเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่
อืมอืมอืม อาชีพเดียวกันอืม
ที่ยังเอออาชีพเดียวกันน่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป
อ่า
หวังร้ายต่อกันก็ยังยังอวยพรแล้วก็ยัง
เออ
ยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเอง
เออ อย่างก่อนหน้านี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายจะฟ้องคอมเมนต์ ที่มาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่า
อืม
ก็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก
มัน ที่วันนั้นที่เราพูด
อ่าบางทีข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะบางทีแบบ พอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลย
อ่า
มันก็มันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหาย การที่แบบการถูก report งาน การถึงอะไรมันมันมีผลกับงานเราอะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วฝ้ายค่อนข้างที่มั่นใจในตัวฝ้ายเองมากว่าฝ้ายอะลุ่มอล่วยมามาก
อืม
ๆแล้ว แล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับฝ้ายหรือกระทบกับงานฝ้ายหรือบุคคลรอบข้างฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้วอะไรเงี้ย
มันมันมีผู้เข้ารอบไปบ้างอย่าง
ตอนนี้มี
ตอนตอนตอนนี้
มีมีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะ มีผู้เข้ารอบไป
เยอะไหมคะ
ผู้
บ้างแล้ว
ฝ้าย
ที่เข้ารอบหลังจากวันที่เราแถลงไปทำไมเขาถึงได้เข้ารอบเพราะว่า
อ๋อ อันนั้นเป็นฝั่งฝั่งแบบ inter fan ค่ะก็
อ่า
อ่า
ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการแต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการ
หลักสิบไหมฝ้ายหรือว่า
อันนี้ก็ก็มีอยู่นะคะ ประมาณ
เออ
อืม
ก็เตรียมลุ้น
ในในในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันล้ำลุกล้ำเกินความ เป็นส่วนตัวของ
บางทีบางอย่างอ่ะฝ้ายใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบ
อ๋อ
fake news ที่มันแบบใช่
คือปลูกปั่น
มันรู้สึกว่ามันมันลำบากในการทำงาน มันลำบากในการใช้ชีวิต แบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
แต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่าก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผล
ผ่านปล่อยผ่านอ่า
อืม
สักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรเงี้ย
ก็เลยใช้กฎหมาย
อืม
ใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่า
ก็คือไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าไม่ไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้ายด้วย
เงินสดล่ะคะรับเป็นเงินสดล่ะคะ
เงินสดได้ไหม
ก็ไปว่ากันในในในทาง
ในศาล
สั้นสามอืม
กฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะ เอาจริง ๆ อยากได้แค่รู้สึกว่า
เออ
บางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ย
อืม เออ
เพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะ เรามีเรามีจิตใจนะ บุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็น toxic ในเรื่องแบบของเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่เราพูดออกไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสม่ำเสมอ
ก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลง บางคนก็มีขอโทษ
อืม
อืม
บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย เอ้ย ฟังความแบบหลาย ๆด้าน
อ่า
ฟังหลาย ๆด้านอะไรเงี้ย เอาจริง ๆ เรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอะมองให้ว่าดีก็ดีอะมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดี มันอยู่ที่มุมมอง เพราะฉะนั้น
อืมอ่าแล้วฝ้ายรู้สึกรู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยรักมันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นหมายถึงว่าคนที่เขา
ก็นั่นแหละค่ะ
เออเออเธอเธอเธอดูคอมเมนต์วันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
รักเราเขาแสดงพลังความรัก
เอ่อได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะ ก็ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะ แล้วก็สำหรับสำหรับแฟนคลับฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็น Family ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ชื่นชมแล้วก็เสพกันที่ผลงานมากกว่า แล้วก็ใครจะทำอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่า ก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ยก็
อืม
นั่นแหละอย่างที่บอกจะปีใหม่แล้ว
อืมแสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใคร
ต้นปีเจอแน่นอน
เหรอ
แน่นอน
เออฝ้ายรู้ไหมว่าฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายเลิกลากมากเลยอ่ะ
มันยังไม่มีอักษรย่อสิคะ
อ้าวฝ้ายหน้าไม่เลิกลากอ่ะ
อะไรนะคะ
มันมีในใจใช่ไหมหรือมีในหัวเสียงในหัวพูดว่าอะไร ฝ้ายมองใคร
ไป ไป
ฝ้ายสัมผัสได้
ไป เรียกพี่แจ็คมานะ
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะป้าย
ฝ้ายแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้า เออ
ช่วยด้วย
ช่วยใคร
เออเอาฝ้ายฝากฝากคู่เราฝากคู่ที่เออแบบเจอแน่
บอกเข้าไป
ฝ้ายเป็นนักแสดงหนึ่งสองสาม action เออ
ปีหน้านะคะ Broken of Love นะคะฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วยแล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะจะเชิญพี่ๆทุกคนแล้วก็จะได้ได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะได้สัมผัสวันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
เมื่อไหร่
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
พี่ต้องทำการบ้านก่อนไงว่าเขาเป็นใคร
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วไปนะต้นปีต้นปีได้รู้กันแน่นอนค่ะอ๋อร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะก็ต้นปีเหมือนกันต้นปีเหมือนกันจะเชิญนะคะพี่ๆนะ
เออ อ๋อ บ้าบ้า
โอเ
คะ
เออ
คจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ขอขออีกประเด็นหนึ่งเนาะตอนนี้แบบว่า ไม่ตอนเนี้ยบอสบอสเปิดโอกาสให้แบบ All Star กลับมาประกวดได้หลายคนก็
โอ้
All Star
จี้มาที่ มิสแกรนด์ All Star
หมายถึงหมายถึงนางงาม
อ๋อคนที่ได้ตำแหน่งไป
เออมิสแก
อ่
แล้ว
เออ
า comeback ได้เราติดหนึ่งในชื่อโพลที่แฟนๆเขาอยากให้กลับม
จริงเหรอ
แฟนๆอยากให้ comeback All Star นะ
า เออ เขาบอกคนที่มันสามารถเป็นคนเติมแล้วอะกลับมาได้
ไฟว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะ
แต่แต่แต่ถ้าใจอยากอยากกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
เอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่ ที่จะประกวด All Star แล้วกันนะคะ
เออ
อ่าโอเคขอบคุณค่
อ่าแล้วพี่โอเคไหม
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะแขวนส้นสูงไปแล้วแขวนไป
ะ
อ่าจบปิด
แล้ว
จบ
จบเออ
ไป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 
โอเค
อ่ะ
กล้องนี้นะลูก
ไปกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองโอเค
อ่ะไฟไฟไฟขยับขนนกให้พี่หน่อยลูกเออเออเออมาขยับตรงนี้เออพี่อยากเห็น
ก็แปรงมันปากอะแม่
ทำไมไทยรัฐ
เออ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 นี่ไงชุดชุดขนนกนี่ไง
ไปไหน
ก่อนนี่ก่อน
เออเออ
รีบรีบรีบ
เออไปไป
แล้วมันไฟเออเออสบายเออ
ไปอย่าเพิ่งนะรอพี่ก่อน
ไม่อยากได้แล้วกูอีกแล้วกูโดนด่าอีกแล้ว
ไปจ๋าไป
ก็มีก็มีก็มี
ไปไปไปกล้องนี้ก่อนไปจ๋ากล้องนี้ก่อน
อืม ไฟหน้ามันจะได้ยิ้มกัน
กว่าจะเข้าโรงพยาบาล
เอาแนวตั้งก่อนมาหนึ่งสองสามไป
ถึงไหนเนี่ยหน้าเล็กขนาดนี้แล้วเนี่ย
มาอยู่
ไปเสร็จแล้วมาฝั่งนี้ด้วย
เมื่อกี้ไม่เปิดประตูนะเดินออกมาได้เลยหน้าเล็กมาก
ทุกคนนะแม่ ฉันจะเอา All Star
ตรงกลางก่อนลูกตรงกลางก่อนมองกลางลูกมองกลาง
อีเดพีก็คือจะให้ลงประกวดให้ได้
ใช่จับนางงามทุกคน
ฝ้ายก็คือว่าเราจะฝ้ายก็เลยนะฝ้าย
มากันยังไงถึงไง
ฝ้ายก็รับด้วยนะ
ทำมาเช้า
เมื่อกี้ทิ้งท้ายเราแขวนเอาวัดแขวนแล้ว
ไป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 มาด้านนี้เลย
ไป
ฝ้ายก็เลยทำหมันแกบอกว่าแขวนแล้วก็
ไปบอกช่วยกูด้วย แขวนส้นสูงแล้ว
ไม่แล้วฝ้ายก็คือฝ้ายก็คือ
ไปบอกช่วยกูด้วย
ไปก็คือตอบ
ลบส่งลบสิวให้หนูด้วยนะ
โอ้ยขนาดนี้ อ่ะกล้อง
เอาไฟกล้องนี้ก่อนน้ำพิงถ่ายแนวนอนเผื่อหน่อย
ได้ครับอ่ะ
ถ่ายแล้ว
มีแนวนอนอ่ะ
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ไม่ให้แล้ว
ขอแนวนอนนิดนึงขอแนวนอนนิดนึง
ต่อ
โอเค
ไม่ใช่จะโซน
ไปกล้องนี้นะ
แต่ว่า อะไรครับ
วิดีโอให้หน่อย สรุปคือ แฟนแล้วต้องสูงเนาะ
แฟนแล้ว
จ้ะ
เออแต่คู่ก็คือ
คู่ก็คือ
ในหรือนอกวงการ
กอไก่ถึงเอาน้ำ
ไม่ใช่นะแต่เขาไม่ได้จับ
ก็กอไก่ถึงฮอนกฮูก
โอเคเขาบอกไปเลย
มาจากแม่พี
ว้ายไม่รู้เรื่องหรอกเออ save ไว้ก่อน
นั่นแหละ มาจากนี้แหละ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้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 
ไม่หลุดเลยเนาะแต่จี้ถ้าจี้อย่างนี้เธอหลุดแล้วนะ เธอหลุดแล้วนะ
เกิดมาเป็นลูกคนเดียว
นี่หนูเขินจริงนะ
เออเดี๋ยวเราเจอ
แม่ฉัน
ฉันรู้แล้วแหละเมื่อกี้ไง
ฉันก็รู้แล้ว
รู้ได้ยังไงหนูยังไม่รู้เลย
พูดไปก่อนเผื่อจะหลุด
นี่ไง มันจะหลุดไง
โอเคมาทุกคนโอเค thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยหนู
เปล่าว่าอันนี้หนู
ไปลุก
ซีรีส์เข้าชิง
เมื่อไหร่อ่ะ
มองตรงไปก่อน
ซีรีส์เข้าชิง
วิดีโอวิดีโอ
เขาชิงอะไรอะเวทีอะไรอ่ะ
วาย Award
เอาไว้อวอร์
งานหน้าเปิดเมื่อไหร่นะ
เปิดเมื่อไหร่นะเปิดเมื่อไหร่
เปิดเมื่อไหร่นะ
เปิดเมื่อไหร่นะ
อะไรนะ
เปิดเมื่อไหร่นะ
เปิดแล้วเมื่อไหร่นะ
ปีหน้า
ไม่ก็มันมีรายชื่อเข้าชิง Best Series
แล้วไปกับคู่เราเลย
Best Coming Soon เนี่ยลืมหนูได้ยังไงเนี่ยเรื่องเนี้ยพี่สาว
ไม่รู้เมื่อกี้สัมภาษณ์กี่
เดี๋ยวเขาเจออีก
เปิดตัวคู่ไงสะดวกสะดวกไงนี่
เดี๋ยวเขาเจออีก เก็บไว้หน่อย
เนี่ยเมื่อกี้ถ้าบอกว่าคู่เป็นใครมันจะจบแล้วเราจะถามเรื่องอื่นได้แล้วไงเนี่ยก็ยังไม่ยอมบอก
หนึ่งทุ่มแล้ว